รถรถไฟบ๊อบ เธอลองรถไฟบ๊อบดิ
ไม่เอาคนเยอะ เออเต็มจอพี่แล้วเอาดีพี่ รถไฟบับไปแถวไหนบ้างอีไออีไอ
เธอแม่แม่เขาร้อง
กำลัง
เอาดี
กำลังตอนนี้ไหม
รถไฟบับไปเที่ยวไหนบ้างอีไออีไอออน ตรงนั้นก็ป้าป้าบตรงนี้ก็ป้าป้าบป้าบ
เขาถามว่า
ไม่เลย
หายเจ็บขาแล้วเหรอ
อุ้ยยังไม่หายเลยว่าจะไปหาหมออยู่ ไม่เขาติดคิวขึ้น
เออ
รีวิวสบู่หน่อยพี่เตพอแล้วผมรีวิวไปเมื่อวานนี้แล้ว พอเลย เธอเขาจะขึ้นรถแล้วนะ
อะไรนะ
เขาจะขึ้นรถแล้วนะ
โอเค
ทำอะไรบอกด้วย
โอเค
ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ ไปนะเธอ
โอเค
เดี๋ยวจะจุ๊บแกล้งๆจุ๊บกันนะกันไป
ไม่เอา
เอ้าทำไม
เธอคนเป็นหมื่น